ครับสวัสดีครับมาพบกับเรานะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ วันนี้ก็มีงานนะครับ อ่าประเพณีนะครับ แข่งเรือแปดฝีพายขนาดเล็กนะครับ
รับเรียนท่าน วิมลนันท์ที่มาตริกะ นายกเทศมนตรีตำบลสตึก ผมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของประเพณีการแข่งขันเรือพายขนาดเล็ก ซึ่งมีการเล่นแข่งเรือเป็นกีฬาพื้นบ้านที่นิยมเล่นสืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบันนี้ การละเล่นการแข่งขันเรือยาวชาวบ้าน ในชุมชนตำบลท่าม่วง จะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน นะครับ ซึ่งเป็นระยะเป็นช่วงที่มีฤดูน้ำหลากนะครับ โดยมีหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงส่งเรือเข้าร่วมการแข่งขันตามวิถีชีวิตของคนในชุมชนตำบลท่าม่วง ซึ่งผูกพันกับสายน้ำมาโดยตลอด เพราะชุมชนอยู่ติดกับลำน้ำมูล ชาวบ้านส่วนใหญ่จะใช้เรือเป็นพาหนะในการประกอบอาชีพ เช่นหาปลาขนข้าวยามน้ำท่วม
มีแล้ว
เพราะบางพื้นที่มีเป็นพื้นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง เมื่อว่างเว้นจากการประกอบอาชีพชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐิน เมื่อเสร็จพิธีทางศาสนาแล้วก็จะเล่นการแข่งขันเรือหาปลา ซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง สร้างความสนุกสนานสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน จึงก่อให้เกิดการละเล่นทางน้ำสืบต่อกันมาเป็นประเพณีการแข่งขันเรือพายขนาดเล็กตำบลท่าม่วงขึ้น ในการนี้องค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วงจึงได้กำหนดจัดงานประเพณีแข่งขันเรือพายขนาดเล็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลำน้ำมูล บ้านท่าม่วง สำโรง โดยมีวัตถุประสงค์เป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมประเพณีการแข่งขันเรือพายขนาดเล็กไม่เกินแปดฝีพาย ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลท่าม่วง เพื่อเป็นการรักษาเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีดีงามของตำบลท่าม่วง ให้คงอยู่สืบไป ผู้ร่วมโครงการประกอบด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาท้องถิ่น สถานศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ผู้นำชุมชนทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน และพนักงานส่วนท้องถิ่น วิธีการดำเนินการ คือการจัดทำโครงการเพื่อขออนุมัติดำเนินการจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วง เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วง ประชุมแต่งตั้งคณะทำงานฝ่ายต่างๆ ประสานงานและประชาสัมพันธ์ ให้ผู้เข้าร่วมโครงการทราบ ดำเนินการตามแผนงานสรุปผลการดำเนินการ โดยใช้สถานที่ณลำน้ำมูลบ้านท่าม่วงบ้านสำโรง ผลที่คาดว่าจะได้รับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วง ได้ส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีการแข่งขันเรือให้คงอยู่สืบไป พร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยว และพัฒนาเศรษฐกิจของตำบลท่าม่วงให้ดียิ่งขึ้น ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วง กำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน นะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชน โรงเรียนในเขตบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพพนักงานเจ้าหน้าที่ในนามของคณะกรรมการจัดงานประเพณีการแข่งขันเรือพายขนาดเล็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องไว้ณโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านวิมลนันท์ที่มาตฤกะนายกเทศมนตรีตำบลท่าม่วงได้กล่าวเปิดงานโอตำบลสตึกก็ยังครับได้กล่าวเปิดงานโครงการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือพายขนาดเล็กประจำปี
ดีใจแรง
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านพันตำรวจเอกสัมภาษณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอสตึก ท่านกฤษณศักดิ์สารงาม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วง คณะกรรมการทุกท่าน ท่านรองนายก ท่านประธานสภารองประธานสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝีพายทุกท่าน และก็ผู้เข้าร่วมชมการแข่งขันทุกท่าน ดิฉันนางวิมลนันท์ที่มาตฤกะ มาในนามตัวแทนของสสรังสิกรที่มาตฤกะ วันนี้ท่านติดภารกิจ จากการแข่งขันเรือเป็นประเพณีที่ดีงามและงดงาม ทางชาวสตึกของเราเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เรามีการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปีของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ได้รับการกล่าวขานมากมาย มีประชาชนมาดูอย่างล้นหลาม ก็ได้รับส่วนของความสำคัญส่วนหนึ่งคือ ทางชาวตำบลท่าม่วง ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วง เป็นส่วนสำคัญในการทำให้งานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประสบความสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีสำเร็จสมดังที่ตั้งเป้าหมายไว้ วันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมอันดีงามทางสายน้ำที่เป็นการดูแลอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมในการดูแลฝีพายแปดฝีพายเรือพายเล็ก เป็นเรือที่เป็นการแข่งขันของชาวบ้าน ทราบว่าปีนี้จากการกล่าวรายงานของท่านผู้กล่าวรายงานว่าเป็นเรือที่อยู่ในเขตของเราไม่ได้มีเรือต่างถิ่น ก็เป็นที่ชื่นชมว่าท่านได้มีการพัฒนา มีการดูแลรักษาวัฒนธรรมประเพณีสืบทอดยาวนานมา ปีนี้น้ำหลากสวยงาม แล้วก็ฝีพายผู้ชมน่ารักทุกท่าน ขอบพระคุณที่ให้มาร่วมงาน และหวังว่างานวันนี้จะประสบความสำเร็จรุ่ล่วงดังวัตถุประสงค์ที่ท่านตั้งไว้ ก็ขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ทุกอย่างของเราชาวสตึกจังหวัดบุรีรัมย์จะสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยคำว่าพลัง พลังของความรัก พลังของความศรัทธา พลังของความยึดมั่นถือมั่นตั้งใจที่ที่จะพัฒนาบ้านเกิดของตัวเอง พัฒนาสิ่งที่ตัวเองเกี่ยวข้องในความเป็นบ้านเป็นชุมชน วันนี้ชาวท่าม่วงได้พิสูจน์แล้วว่าท่านเป็นพลังของความสามัคคี พลังที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ลูกหลานดำรงคงอยู่วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามสืบไป ดิฉันขอใช้โอกาสอันดีนี้กล่าวเปิดงาน ฝีพายเรือขนาดเล็กของตำบลท่าม่วง ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่คิดแต่สิ่งดีๆทำเพื่อบ้านเมือง มีความสุขความเจริญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ละที
ครับ ขอเชิญปล่อยลูกโป่งนะครับ ป้ายผ้า ช่างภาพเก็บภาพบรรยากาศไว้ด้วยนะครับ
เลยเลยเลย ลมนิ่งแล้วลมนิ่งแล้วปล่อยเลย ปล่อยเลยแล้ว สองสาม ปล่อย สามสอง ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยหมดทุกคน
ไปแล้ว ลมแรงนะครับ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวจะตกใจนะครับ ไปแล้วนะครับ พนักงานจุดนะครับวิ่งไม่ทันนะ เอาวิ่งครับวิ่ง ครับ เปิดอย่างเป็นทางการ
อสมตว่าไงจะยอมไหมจะตะคุบได้หรือเปล่าหมูสาววิ่งหนีจะหนีทันหรือเปล่าอาจะไม่สุดท้ายยังจ้ำอยู่ยังจ้ำอยู่หมูสาวว่าไงหมูสาวว่าไงอสมไม่ยอมไม่ยอมชักเกมออกไปแล้วชักออกไปแล้วหนีได้ก็หนีไป
หมูสามรพสตรพสตคุณหมอน้อยอัดฉีดจะพันหนึ่งชัยชนะเอาเข้ามาจังเงินเข้ามาป๊อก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 
ตัว เข้าเส้นชัย นายหัวนายทายว่าไอ้เงินหัวนายจะกันหรือเปล่าเอาพอจะดมว่าไงจะขอหัวหรือเปล่านายทายหัวว่าไงนายหัวนายหัวขอแล้วนายหัวทายนายหัวทายนายทายจะตัดหักกันก็มาว่าแล้วเฮ้ยอาบอลเงินที่เราคงไม่ยอมแน่คงไม่ยอมน้ำแตกกระจายกระจายเหมือนกันสูสีเรียบร้อยสูสีจริงๆสูสีจริงจะดีได้หรือเปล่าจะดีได้เปล่าเอาแล้วว่าแล้วบอลดุมบอลดุมยังจะจะดีไม่ได้หนีได้ก็หนีไป
พรอุดมมาจากหมู่สองบ้านบิงพบกับธิดาพลเงินมาจากหมู่สิบพลเงินท่านผู้ใหญ่เหมาเชียร์อยู่ตรงหน้ากองบริการว่าไงหันมามองผู้จัดการหน่อยแล้วก็พายเข้าไปหมู่สองนำอยู่นิดว่าไงหมู่สองอย่าชะล่าใจหมู่สิบไล่ไปแล้วว่าไงว่าไงสูสีแล้วหัวเรือว่าไงหัวเรือเท่ากันแล้วว่าไงอีกนิดอีกนิดป๊อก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 
ตัว เข้าเส้นชัย